ความคืบหน้าเหตุคนร้ายขับรถ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ นะคะ แล้วก็ไล่ยิงกัปตันการบินไทยจนได้รับบาดเจ็บ ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวคนร้ายได้ที่จังหวัดพังงาค่ะ แล้วก็ได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพก่อนที่จะนำไปขออำนาจศาลพระโขนงฝากขังค่ะตำรวจชุดสืบสวนสน.ประเวศคุมตัวนายภริศรหรือนายนันทพงศ์ห้วยหงทองอายุ ยี่สิบหก ปี ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงปืนใส่รถของเรือโทพูนวิทย์เรืองเดช กัปตันการบินไทย บนทางด่วนมอเตอร์เวย์จนได้รับบาดเจ็บ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ บริเวณที่ก่อเหตุทั้งหมด เก้า จุดด้วยกันบนทางด่วนมอเตอร์เวย์ ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหาและผู้เสียหายขับรถมาเจอกัน กระทั่งเกิดเหตุยิงกันขึ้น โดยจุดสุดท้ายบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหานำของกลางที่เป็นอาวุธปืนที่ใช้ยิงไปทิ้งแล้วก็ขับรถหลบหนีไปค่ะ
โดยตำรวจนะคะได้ติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ที่ร้านครัวศรีวราอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาพร้อมด้วยของกลางอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม จำนวน สาม กระบอกพร้อมกระสุนปืนอีกจำนวนหนึ่งก่อนจะควบคุมตัวกลับมาดำเนินคดีที่กรุงเทพมหานครซึ่งทันทีที่ผู้ต้องหาเดินทางมาถึงศูนย์สืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ลงนั่งคุกเข่าขอขมาต่อหน้าร้อยโทภูลวิทย์พร้อมกับกล่าวคำขอโทษทันทีซึ่งร้อยโทภูลวิทย์ก็ได้ให้อภัยค่ะด้านนายณัฐพงษ์ให้การรับสารภาพว่าวันเกิดเหตุได้ใช้อาวุธปืนยิงร้อยโทภูลวิทย์จริงโดยอ้างว่าเกิดบันดาลโทสะเนื่องจากได้มีการขับรถยนต์ปาดหน้ากันมาตลอดก่อนจะหลบหนีไปกบดานที่จังหวัดพังงาจนถูกจับกุมตัวได้ในที่สุด
จากการตรวจสอบยังพบว่านายณัฐพงษ์เคยต้องโทษอีกหลายคดี ทั้งคดีพรบอาวุธปืน สาม คดีที่จังหวัดราชบุรี จังหวัดสมุทรสาคร คดีร่วมกันพยายามฆ่าในท้องที่สภ.กำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ซึ่งทั้งสามคดีนะคะ นายณัฐพงษ์ได้หลบหนีระหว่างประกันตัวในชั้นศาล และมีคดีครอบครองยาบ้าที่จังหวัดนนทบุรี และท้องที่สน.ร่มเกล้า เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่า มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต และพกพาอาวุธปืนไปในเมือง หมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ก่อนจะนำตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลจังหวัดพระโขนง และจะทำหนังสือสำนวนเพื่อคัดค้านการประกันตัวต่อไปค่ะ